เบื้องหลังความสำเร็จ ผมมั่นใจเวสเลคไท แล้วคุณล่ะ
Age Stop Anti Aging UV Protective Coat การเคลือบพื้นผิวภายในรถยนต์ และการเคลือบผิวบนตัวเฟอร์นิเจอร์ กระเป๋า และผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ด้วยฟิล์มเฉพาะทาง UV Coating Age Stop ช่วยป้องกันคราบสกปรก คราบโลชั่น คราบไขมันจากร่างกายที่สร้างความเสียหายทำให้เกิดรอยด่าง ทำลายสี และทำลายสภาพเดิมของตัวเฟอร์นิเจอร์ หนัง โซฟา และผลิตภัณฑ์อื่น ๆ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกับรายการ Race Show ในค่ำคืนนี้ไม่มีคุณบีมศรัณยูเพราะคุณบีมศรัณยูเดินทางอีกแล้ว แอบหนีเที่ยวตลอดแล้วไปแบบเงียบๆเชียบๆค่อยๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บบินไปเที่ยวฮ่องกงทิ้งผมไว้แล้วตอนแรกก็คือเราก็นึกว่าจะมาช่วยจอยกันในบางช่วงบอกช่วงนี้พี่บินรับไปเลยนะครับแน่นอนตอนนี้มีเขาเรียกกระแสความนิยมอีกอย่างนึงซึ่งเข้ามาในวงการชีวิตเราแล้วกันไม่ใช่วงการรถอย่างเดียวคือทุกวงการก็คือเรื่องของจักรยานและครั้งนี้รายการ Race Show เราได้มีโอกาสสัมภาษณ์นะครับทีมสำนักงานตำรวจแห่งชาติพูดง่ายๆคือทีมจักรยานของตำรวจนั่นเอง นะครับซึ่งแน่นอนทีมนี้นำทีมโดยรองผู้บังคับการนะครับ ผมจำชื่อเต็มไม่ได้แต่ปกติเราเรียกกันว่าพี่แขก นะครับพี่แขกมาให้มาบอกกล่าวว่าทีมตำรวจเนี่ยเขาทำงานกันแบบไหนนะครับแล้วก็คนในทีมตำรวจมีใครบ้าง มีทีมชาติกี่คนอะไรกี่คนแล้วก็พาไปเทสพาไปวิ่ง แล้วอีกช่วงหนึ่งก็คือไอ้รถต่างๆเนี่ยเวลามันเสียเนี่ยมันต้องมีเทรลเลอร์และครั้งนี้ก็คือรถเทรลเลอร์ที่มาโชว์ในรายการ Race Show เนี่ย นะครับเป็นรถเทรลเลอร์ที่เป็น ไฮดรอลิก ยกตัวเองได้ด้วยลม นะครับซึ่งคนไทยประดิษฐ์แต่เขาเอาไอเดียมาจากเมืองนอกแล้วก็ทำได้ดีจริงๆเพราะวันนั้นคือเขาให้อนุญาตให้เราเนี่ย ไปยืนบนเทรลเลอร์แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายทำ จักรยานอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องเอาเข้ามาออกนิดนึงก็ยังดีให้ทุกคนเห็นว่าคนไทยเราเจ๋งแค่ไหนไปชมตัวอย่างของรายการครับ ล่าสุดนะครับ ผลิตภัณฑ์ในเครือของเลสของเรานะครับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์คือนี่ครับ Hard Wax ยี่ห้อเลสแมนเช็ดเลยครับลองให้ท่านผู้ชมดู ง่ายๆครับง่ายๆแค่เช็ดลงไปนี่คือความต่างก็คือเนื่องจากตัวยาเนี่ยปกติมีปริมาณของแว็กเนี่ยสูงมากแล้วก็การผสมอะไรก็แล้วแต่อยู่ในกรรมวิธีที่เราควบคุมแล้วเราถึงกล้าการันตีได้ว่าเงาจริงๆแล้วก็หอมจริงๆ ท่านผู้ชมครับ Hard Wax ครับกับผลิตภัณฑ์ที่ดีซื้อวันนี้แถมคนเช็ด เบอร์ด้านล่างครับถ้าสนใจ ไอ้วด ครับ ไปจ้างพิตตี้มาล้างรถให้พี่เดี๋ยวพี่จะถ่ายงาน เดี๋ยวไปดูพิตตี้นิดนึงพิตตี้พิตตี้พิตตี้ ท่านผู้ชมครับเลสแมนพรีเมียมแชมพูเงางามแบบที่คิดครับ
เลสแมนซุปเปอร์คาร์พรีเมียมแชมพูพิเศษจากราคาปกติ 1,200 บาท ขายเพียง 700 บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อได้ที่ 028080707-8
สวัสดีครับผมโต้งร้านพรหมนิมิตนะครับวันนี้จะพาไปดูล้อแม็กที่ซ่อมนะฮะโดนรถชนมา ตกหลุมมาฮะคดเยอะเลยนะครับพอดีวันนี้ฉายเดี่ยวนะครับบีมเบี้ยวครับครับอันนี้เนี่ยครับรถชนมานะครับ ล้อก็คดค่อนข้างเยอะเลยครับมีหลายจุดเลย คิดว่าน่าจะไปกระแทกตกหลุมมาอย่างแรงอะครับ แต่อันนี้ก็ถือเป็นเคสที่ไม่หนักพอที่จะซ่อมได้สบายๆครับอันนี้ก็น่าจะใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงกว่าๆก็น่าจะทำเสร็จนะฮะส่วนค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงฮะหลักร้อยบาทนะฮะ ก็ประมาณสัก700-800 บาทก็น่าจะอยู่แล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวจะซ่อมให้ดูเลยอันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปซ่อมนะครับ ไม่ช้าก็เสร็จแล้วครับ เอาละครับ ขณะนี้ล้อลูกนี้ก็ได้ซ่อมเสร็จออกมาแล้วนะครับ ของเราเนี่ยใช้ระบบดัดเย็นนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นถึงความแตกต่างว่า ล้อเนี่ยตอนนี้กลม ไอ้ที่รอยบุบเบิบเก่านี้ก็ได้หายไปแล้ว นะครับ แต่หลังจากที่ล้อเราทำเสร็จแล้วมันไม่ได้จบแค่ที่ซ่อมแค่นี้นะครับเรายังมีถ่วงล้อมีใส่ยางอะไรแล้วก็มีการตรวจสอบคุณภาพก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะฮะมีการเช็คการรั่ว ของล้อแม็ก ทุกชนิดนะครับและอีกอย่างหนึ่งลม ทางร้านเนี่ยจะใช้ลมไนโตรเจนตลอดเวลา ล้อที่มาซ่อมกับที่ร้านทุกคันจะใช้ลมไนโตรนะฮะอยากได้ลมธรรมดาต้องขอร้องผมฮะผมไม่มีครับ นะครับ ที่นี่ใช้ไนโตรล้วนๆครับทั้งหมดที่เราจัดให้กับเพื่อลูกค้าเนี่ยนะครับเพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับ ลูกค้าจะได้ใช้ล้ออย่างสบายใจไม่ต้องมานั่งห่วงครับ ว่าจะเกิดอันตรายหรืออะไรเพราะถ้าล้อที่อาการหนักจน หนักมากๆเนี่ยทางเราไม่ซ่อมเลยครับ เราไม่เอาความเสี่ยงตรงนั้นนะครับ ในกรณีถ้าเกิดท่านมีปัญหาเกี่ยวกับล้อแม็กนะครับก็อย่างเช่นบางทีขับเหล่สาวแล้วตกหลุมนะครับก็มาหาผมได้นะครับที่โต้งพรหมนิมิตนะครับเบอร์ 022226433 0816565333 ครับ ทางเรายินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณครับ